สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับครูการอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการออมเงินกันจบไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่ เรื่องความหมายและความสำคัญของทรัพยากรนั่นเอง มีใครรู้จักบ้างคะว่าทรัพยากรเนี่ยคืออะไร แล้วก็มีความหมายความสำคัญอย่างไรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนวันนี้ครูการมีรูปภาพมาให้เด็กๆดู แล้วก็ให้ช่วยกันตอบหน่อยว่าคือรูปภาพของอะไร ไปดูกันเลยค่ะ อ่า เห็นภาพนี้คืออะไรคะ มีต้นไม้เยอะๆนะคะ มีแสงแดดนะคะ นั่นคือป่าไม้นั่นเองค่ะ เคยไปเที่ยวป่าไม้ไหม เคยไปเดินป่าไหม อ่า นั่นแหละค่ะ ป่าไม้ ภาพต่อไปค่ะ อ่า ต้องรู้จักอยู่แล้วนะคะ นั่นคือภูเขานั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ อันนี้มีก้อนเมฆดวงอาทิตย์นั่นคืออากาศนะคะ เป็นอากาศที่เราใช้หายใจอยู่ในทุกๆวันนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรคะเนี่ย อ่า พื้นดินนั่นเองค่ะ แต่ว่าพื้นดินในรูปรูปภาพนี้มีความเป็นยังไงคะ อ่า แตกนะคะ แห้ง เพราะว่าฝนอาจจะไม่ตกนะคะ เป็นพื้นดินที่เราเดินกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ อ่า แล้วภาพนี้ล่ะคะ เป็นภาพของอะไรเอ่ย น้ำตกนั่นเอง ถูกต้อง ไหนใครเคยไปเที่ยวน้ำตกบ้าง ใครชอบไปเที่ยวน้ำตกบ้าง อ่า หลายคนชอบไปเที่ยวน้ำตกนะคะ ภาพนี้ล่ะคะ ภาพนี้ อ่า ทะเลนั่นเอง ใครชอบไปเที่ยวทะเลบ้างคะ อ่า ใครชอบเล่นน้ำทะเลบ้าง อ่า ครูการก็ชอบนะคะ ครูการชอบไปเที่ยวทะเลนะคะ อ่า นี่ล่ะคะ สิ่งนี้ล่ะคะ บ้านเรือนนั่นเองค่ะ อันนี้ล่ะคะ มีธงชาติด้วย โรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ นี่ล่ะคะ ภาพนี้ค่ะ อะไรเอ่ย ถนนนั่นเองที่เรา อ่า รถวิ่งสัญจรไปมาบนถนนนะคะ อ่า ภาพนี้ล่ะคะ โต๊ะกับเก้าอี้นั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องทรัพยากรที่เราจะเรียนในวันนี้ล่ะ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ ทะเล น้ำตก พื้นดิน ถนน โต๊ะเก้าอี้ บ้านเรือน หรือว่าโรงเรียนเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นทรัพยากรหมดเลยนะคะ เหล่านี้เนี่ยเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติส่วนหนึ่ง แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นทรัพยากรที่มนุษย์เราเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งความหมายของทรัพยากรนะคะ เขาก็คือสิ่งต่างๆเนี่ยที่อยู่รอบตัวเราเลย ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งจะช่วยอำนวยประโยชน์แก่มนุษย์แล้วก็ธรรมชาติเรานั่นเอง ทีนี้ครูการมีคำถามค่ะ แล้วทรัพยากรที่นักเรียนพบเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะ ครูการจะไปยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ เผื่อว่าเด็กๆยังคิดไม่ออกนะคะ มาดูตัวอย่างที่ครูการพบเห็นในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างแรกค่ะ ครูการพบเห็นจักรยานค่ะ จักรยานเป็นทรัพยากรไหมคะ เป็นค่ะ แล้วเด็กๆว่าจักรยานเนี่ยเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่ามนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นคะ ไหนใครว่ามนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นยกมือ โอ้ยหลายคนตอบนะคะ ไหนใครว่า เป็น ทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบ้าง โอ้ยมีคนตอบนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือจักรยานเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ จักรยานไม่ได้เกิดขึ้นมาเองบนโลกใบนี้นะคะ มนุษย์เราเนี่ยเป็นคนประกอบประดิษฐ์จักรยานขึ้นมาเพื่ออะไรล่ะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเดินทางได้เร็วขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังใช้แรงของเราอยู่ดีนะคะ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ทรัพยากรที่ควรพบเห็นก็คือถนนค่ะ ถนนอยู่ติดหน้าบ้านเลยนะคะ เด็กๆว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นคะ เออบนโลกเราเนี่ยอยู่ดีๆมีถนนหนทางเส้นหลายเส้นมีทางด่วนต่างๆเกิดขึ้นเองไหม ไม่เลยนะคะ ถนนเนี่ยเป็นมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ต่อไปต้นไม้ค่ะ ทรัพยากรนะคะ ต้นไม้เนี่ยอยู่รอบบ้านเต็มบ้านครูการเลย เพราะว่าครูการชอบปลูกต้นไม้นะคะ เด็กๆว่าต้นไม้เนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ หรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้เลยนะคะ ต้นไม้เนี่ย แต่คนเราเนี่ยสามารถนำต้นไม้มาปลูกได้ไหม นำมาปลูกได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นไม้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ปลูก เห็นไหมตามในป่าก็จะมีต้นไม้นะคะ เกิดขึ้นมาได้เอง เจริญงอกงามเติบโตกันขึ้นได้เองโดยที่เราไม่ต้องปลูกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำค่ะ แหล่งน้ำต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คลองแม่น้ำนะคะลำธารต่างๆเนี่ย เป็นทรัพยากรนะคะที่ครูการพบเห็นนะคะเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะน้ำต่อไปค่ะเก้าอี้ เก้าอี้เนี่ยครูการกำลังนั่งอยู่เลยนะคะเด็กๆว่าเก้าอี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นคะเก้าอี้เนี่ยมนุษย์สร้างขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยใช้นั่งได้สะดวกมากขึ้นนะคะเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นทรัพยากรที่ครูการยกตัวอย่างขึ้นมานั่นเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกมากมายหลายอย่างเลยที่เป็นทรัพยากรที่อยู่รอบๆตัวของเรานะคะที่ครูการไม่ได้ยกตัวอย่างขึ้นมาลองให้เด็กๆลองมองดูรอบๆตัวของตัวเองนะคะมีทรัพยากรอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมที่เด็กๆพบเห็นนะคะในบ้านของนักเรียนนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีเกมมาให้เด็กๆช่วยกันเล่นด้วยนะคะให้เด็กๆช่วยกันจำแนกแยกประเภทให้หน่อยว่าทรัพยากรที่ครูการเลือกมาเนี่ยเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นนะคะโดยกติกานะคะก็คือครูการจะมีรูปภาพมาให้นะคะแล้วก็มีคำมาให้ด้วยให้เด็กๆดูภาพแล้วก็ฝึกอ่านคำไปพร้อมๆกับครูก่อนนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยคิดไว้อยู่ในใจนะคะว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นนะคะโดยที่เราจะมาตอบพร้อมกันนะคะโอเคไหมถ้าเข้าใจแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่าพร้อมนะ ภาพแรกนะคะ อะไรคะเนี่ย อากาศนั่นเองนะคะเด็กๆฝึกอ่านตามครูค่ะ อากาศ ต่อไปค่ะ อ่าทะเล ทะเลลองคิดไว้อยู่ในใจนะคะว่าเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ต่อไปค่ะ อ่ารถยนต์ เอ๊ะมีใครรู้คำตอบแล้วบ้างนะว่ามนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะรถยนต์ ต่อไปค่ะ โรงเรียน น้ำตก คิดไว้อยู่ในใจเลยนะคะ ต่อไปอะไรคะเนี่ยมีใครเคยเห็นสิ่งนี้บ้างใครเคยไปสถานที่นี้บ้าง นั่นคือเขื่อนนั่นเองนะคะหรือว่าอ่างเก็บน้ำนั่นเองเอ๊ะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นนะ อ่า คราวนี้นะคะ เด็กๆคงได้คำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมว่า หก อย่างนี้เนี่ย เป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ถ้าเราได้คำตอบแล้วช่วยกันตอบคำถามในหน้าต่อไปเลย อ่า เรามาเฉลยพร้อมกันดีกว่านะคะ ในหน้านี้นะคะ ฝั่งสีเหลืองจะเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนฝั่งสีชมพูนะคะ เป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เรามาเฉลยพร้อมกันดีกว่า อย่างแรกนะคะ อ่า อากาศเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ใครตอบถูกบ้างคะ อย่างต่อไปค่ะ ทะเลค่ะ ทะเลเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ ต่อไปน้ำตกค่ะ น้ำตกก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ที่เหลือเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นหมดเลย เช่น โรงเรียนนะคะ มนุษย์สร้างโรงเรียนขึ้นมา หรือจะเป็นรถยนต์ยานพาหนะต่างๆนะคะ มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเดินทางได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น แล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือ เขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำนั่นเอง เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ใครตอบถูกหมดบ้าง เก่งมากเอาไปเลยสิบคะแนนนะคะ ให้ทุกคนเลย เพราะว่าครูการเชื่อว่าทุกคนต้องตอบถูกแน่ๆ อ่า จากที่เด็กๆได้ช่วยกันแยกประเภทของทรัพยากรไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ครูการอยากให้เด็กๆมาทราบความหมายของทรัพยากรอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ทรัพยากรเนี่ยก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเอง เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ หรือจะมาจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะช่วยอำนวยประโยชน์แก่มนุษย์แล้วก็ธรรมชาตินั่นเองค่ะ อ่า แล้วทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติรอบตัวเด็กๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างเด็กๆพอจะทราบไหมคะ อ่า วันนี้ครูกันมีตัวอย่างมาให้ดู มาดูนะคะ ทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างแรกเลยก็คือดินนั่นเองนะคะ ดินเนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มนุษย์ไม่ได้เป็นคนสร้างดินขึ้นมาเนาะ ต่อไปค่ะ แม่น้ำค่ะ แม่น้ำก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ต่อไปค่ะ ทะเลหรือว่ามหาสมุทรนั่นเองนะคะ มีอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะ มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นนะคะ ต่อไป ป่าไม้นั่นเองค่ะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อ่า ต่อไปค่ะ อากาศนั่นเองนะคะ อากาศที่เราใช้หายใจอยู่ทุกวันนี้นะคะ เป็นทรัพยากรที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีวันหมดเลยนะอากาศเนี่ย ต่อไปค่ะภูเขานั่นเองเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มนุษย์ไม่ได้เป็นคนเอาหินหรือว่าดินมาสร้างเป็นกองให้เป็นภูเขานะคะ ไม่ใช่เนาะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เหล่านี้นะคะที่กล่าวมาทั้งหมดก็เป็น ทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหมดเลย ต่อไปนะคะเรามาดูทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นกันดีกว่า ว่าตัวอย่างเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ที่อยู่อาศัยนั่นเองหรือว่าบ้านที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นเนาะไม่ใช่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ต่อไป ยานพาหนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรือนะคะ หรือว่าเครื่องบินก็ได้ หรือว่ารถจักรยานยนต์ รถจักรยาน รถยนต์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นยานพาหนะที่ช่วยให้เราเนี่ยเดินทางได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะคะ เป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ สนามฟุตบอล ใครเคยไปสนามฟุตบอลบ้าง มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อที่เอาไว้เราสามารถเข้าไปเล่นกีฬาหรือว่าไปนั่งเชียร์กีฬาฟุตบอลก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำนะคะ มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้เราอาบน้ำชำระล้างร่างกายนะคะ หรือว่าขับถ่ายต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ถนนนั่นเองนะคะ ถนนหนทางมนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถขับรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ จากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่งได้อย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปค่ะ อ่างเก็บน้ำนะคะ หรือว่าเขื่อนนั่นเองนะคะ เอาไว้ใช้กักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ เพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้น้ำท่วมบ้านเมืองของเราด้วยนะคะ เวลาฝนตกหนักๆเนี่ย น้ำมันก็จะถูกกักเก็บไว้ในเขื่อนเห็นไหมคะ อ่ามันก็จะไม่สามารถมาท่วมบ้านเมืองได้หรือในหน้าแล้งเนี่ยหน้าที่เราไม่มีน้ำใช้เนี่ยเขื่อนเขาก็จะปล่อยน้ำออกมาเพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้ใช้สอยประโยชน์จากน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ดินสอ ดินสอนะคะ มนุษย์ทำขึ้นมาหรือสร้างขึ้นมานั่นเองเพื่อให้เราใช้ขีดเขียนหรือว่าใช้เรียนหนังสือนั่นเองนะคะ ต่อไปกระดาษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษสี กระดาษ เอ สี่ ที่เราใช้เรียน หรือว่าเป็นสมุด กระดาษสมุดที่เราใช้เขียนหนังสือทุกวันนี้นะคะ ก็เป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นมาหมดเลย เด็กๆได้รู้จักกับทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามารู้ความสำคัญของทรัพยากรกันดีกว่านะคะ มนุษย์เนี่ยใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในการดำรงชีวิตนะคะ มนุษย์มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดเลยกับทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยในในทุกๆการกระทำของมนุษย์เราเนี่ยจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ ผลกระทบนั้นเนี่ยจะเป็นไปได้ในทางที่ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นก็ได้ หรือว่าจะทำลายให้เสื่อมโทรมลงก็ได้ อย่างเช่น พืชผักผลไม้ที่เรารับประทานเนี่ยจะต้องใช้ดินในการเพาะปลูกถูกไหมคะ ส่วนการสร้างบ้านเรือนหรือว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยเราก็ต้องทำไมไปตัดต้นไม้ในป่ามาสร้างใช่ไหมคะ ในสมัยก่อนที่บ้านเป็นบ้านไม้เนี่ยเราจะต้องไปตัดต้นไม้ในป่ามาสร้างเป็นบ้านเรานะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้จำนวนต้นไม้ในป่าเนี่ยทำไมคะ ลดลงนั่นเอง แต่ถ้าป่าไม้ลดลงมากๆเนี่ยจะทำให้เป็นยังไงล่ะทีเนี้ย ก็จะทำให้ฝนเนี่ยตกน้อยลง ทำให้สภาพอากาศเนี่ยแห้งแล้งนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดน้ำท่วมได้ด้วย เพราะว่าไม่มีรากต้นไม้เนี่ยคอยดูดซับน้ำนะคะ ทำให้น้ำท่วมบ้านเมืองของเรา นะคะ แต่ถ้าทุกคนเนี่ยช่วยกันปลูกต้นไม้เห็นไหมคะ สมัยนี้ก็จะมีการรณรงค์ให้พวกเราทำไมคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ไม่ตัดไม้ทำลายป่าแล้ว เพราะว่าอะไร จะช่วยทำให้ต้นไม้เนี่ยมีเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้มีอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเขาจะผลิตออกซิเจนให้เราหายใจเป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ ชุมชนของเราก็จะสวยงามร่มเย็นนะคะ แล้วก็น่าอยู่อาศัยมากขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าต้นไม้เยอะๆ อย่างในบ้านครูการเนี่ยมีต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าครูการกับคุณแม่ชอบปลูกต้นไม้ทำให้บ้านของเราเนี่ยร่มเย็นแล้วก็มีอากาศบริสุทธิ์หายใจดีมากๆเลยนะคะ ถ้าป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลนะคะ ไม่แห้งแล้งแล้วก็ไม่เกิดน้ำท่วมนั่นเองอ่านี่ก็เป็นความสำคัญของทรัพยากรที่เราจะต้องดูแลรักษาไม่ให้มันหายไปจากโลกของเรานั่นเองนะคะอ่าและนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียนทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็คือความหมายแล้วก็ความสำคัญของทรัพยากรนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนด้วยนะ แล้วก็ดูรอบๆตัวสิว่าทรัพยากรที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ พี่หมีแพนด้ามาบ๊ายบาย บ๊ายบาย